อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
เอเย่นต์ของแข้งโลกลืมของอาร์เซนอลออกมายืนยันว่ามิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมเดอะกันเนอร์เปลี่ยนใจกระทันหันและอาจทำให้ลูกค้าของเขารายนี้อยู่ในแผนการทำทีมต่อไป ลูคัส ตอเรล่าดูเหมือนจะกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของแผนการทำทีมของมิเกล อาร์เตต้าที่อาร์เซนอลเนื่องจากเขาถูกเรียกตัวให้เข้าร่วมทัวร์พรีซีซั่นของสโมสรที่อเมริกา ทั้งนี้ดาวเตะอุรุกวัยวัย 26 ดูเหมือนจะย้ายออกจากทัพเดอะกันเนอร์แบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้หลังถูกส่งให้ทีมอื่นยืมตัว 2 ครั้งติดต่อกัน ครั้งแรกเข้าร่วมทีมยักษ์ใหญ่ของสเปนอย่างแอตเลติโกมาดริดเมื่อฤดูกาล 2020-2021 และคว้าแชมป์ลาลิก้าภายใต้การทำทีมของเดียโก้ ซิเมโอเน่ อย่างไรก็ตามทัพตาหมีเลือกที่จะไม่ซื้อแข้งรายดังกล่าวไปร่วมถิ่นว่านตาเมโทรโปลิตาโนแบบถาวร ดังนั้นตอเรร่าจึงย้ายไปร่วมทีมฟิออเรนติน่าในเวทีกัลโช่เซเรียอาเมื่อฤดูกาลที่แล้วและเป็นอีกครั้งที่มีความหวังว่าทีมจากอิตาลีจะเซ็นสัญญากับเขาแบบถาวรและจ่ายเงินค่าตัวให้กับทางอาร์เซนอล โดยที่ตัวนักเตะนั้นก็ต้องการอยู่กับทางทัพม่วงมหากาฬต่อไปแต่ในที่สุดก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้อีกครั้งเนื่องจากฟิออเรนติน่าปฏิเสธที่จะจ่ายค่าตัวที่อาร์เซนอลเรียกร้องในการเซ็นสัญญา ล่าสุดเอเย่นต์ของมิดฟิลด์รายนี้ได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดโดยบอกเป็นนัยๆว่าตอเรล่าอาจกลับมาแข่งขันแย่งตำแหน่งที่เอมิเรตสเตเดียมอีกครั้งหลังจากที่ได้รับเลือกให้เข้าร่วมพรีซีซั่นที่กำลังจะมาถึงของเดอะกันเนอร์ โดยอาร์เซนอลประสบปัญหาในการเสริมทัพในแดนกลางของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และดูเหมือนว่าจะหันหน้าไปหาตอเรล่าเพื่อแก้ปัญหาจุดอ่อนในทีมของพวกเขาที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งปาโบเบตันกูเอเย่นต์ของเขาให้สัมภาษณ์ว่า ตอเรล่าอยากอยู่และอยากเล่นในอิตาลีแต่ณวันนี้อาร์เซนอลได้เรียกตัวเขาไปทัวร์ที่อเมริกาดังนั้นดูเหมือนว่าเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการ เมื่ออาร์เตต้าให้ตอเรล่าเข้าร่วมทัพเดอะกันเนอร์เพื่อเดินทางไปอเมริกาดูเหมือนว่าเขา จะกลับลำความตั้งใจเดิมที่มีต่อกองกลางรายนี้ ตอเรล่าเองก็เพิ่งยอมรับว่ามีโอกาสน้อยมากที่เขาจะอยู่ในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม เมื่อช่วงต้นฤดูร้อนนี้เขากล่าวว่า โอกาสในการอยู่ต่อเหรอไม่มี ตั้งแต่แรกพวกเขาบอกผมว่าไม่มีที่ว่างสำหรับผมผมก็เลยไม่อยากอยู่ต่อด้วยเหมือนกันเพราะผมลำบากใจมากผมเสียหายมากจากการปรับตัว ทีมใดก็ตามที่ต้องการผมก็ต้องซื้อสัญญาผมซึ่งปัจจุบันมีมูลค่าประมาณ 12.7 ล้านปอนด์ ตอเรล่าย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลในปี 2018 ด้วยเงินก้อนโตจากซามโดเรียในอิตาลีเขาเป็นนักเตะที่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอภายใต้การคุมทีมของอูไน เอเมรี่โดยปรากฏตัว 89 ครั้งและยิง 4 ประตูให้กับสโมสร อย่างไรก็ตามเขาตกที่นั่งลำบากหลังจากการแต่งตั้งมิเคล อาร์เตต้าเข้ามาการปรากฏตัวครั้งสุดท้ายของเขากับไอ้ปืนใหญ่คือชัยชนะ 3-2 ต่อวัตฟอร์ดเมื่อปี 2020 สำหรับอาร์เซนอลมีตารางการแข่งขันที่ยุ่งมากในอเมริกา โดยคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอย่างเอเวอร์ตันรอพวกเขาอยู่ในสุดสัปดาห์หน้า ก่อนที่จะเจอกับทีมจากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อย่างออร์แลนโดซิตี้ในอีกไม่กี่วันถัดมา อาร์เซนอลจะปิดท้ายทัวร์ด้วยการพบกับเชลซีคู่แข่งจากลอนดอนในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม เบรนท์ฟอร์ดสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจัดการปาดหน้าอาร์เซนอลยักษ์ใหญ่ร่วมลีกคว้าอารอนฮิกกี้แบ็กซ้ายดาวรุ่งของโบโลญญามาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่าตัว 18 ล้านปอนด์ อาร์เซนอลอยากได้ฮิกกี้ไปเป็นแบ็กอัพให้กับเครียนเทนี่ในตำแหน่งแบ็กซ้ายและตกเป็นข่าวโยงกับดาวเตะวัย 20 ปีมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แต่สุดท้ายกลายเป็นผึ้งน้อยที่ได้ตัวกองหลังทีมชาติสกอตแลนด์ไปครองโดยเซ็นสัญญาในถิ่นเบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียมเป็นเวลา 4 ฤดูกาลด้วยกัน ทั้งนี้ฮิกกี้กลายเป็นนักเตะที่ถูกจับตามองมาตลอดนับตั้งแต่ก้าวขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของฮาร์ตด้วยวัยเพียง 16 ปีในฤดูกาล 2019-2020 ก่อนจะปัดข้อเสนอจากบาเยิร์นมิวนิกและเลือกย้ายไปเล่นให้กับโบโลญญาด้วยค่าตัว 1.5 ล้านปอนด์ในซีซั่นถัดมาโดยลงเล่นในกัลโช่เซเรียอาไป 48 นัดซัดไป 5 ประตูตลอด 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา ย้อนกลับไปเมื่อปี 2008 อาร์เซน เวนเกอร์ตำนานกุนซือชาวฝรั่งเศสของอาร์เซนอลได้เรียกเด็กดาวรุ่งวัย 16 ปีนามแจ็ควิลเชียร์ขึ้นติดทีมชุดใหญ่ของเดอะกันเนอร์เพื่อสู้ศึกฤดูกาล 2008-2009 และยังได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่อีกด้วยโดยลงเล่น 8 นัดรวมทุกรายการ